โบยอีสานเขียวพริกแดงเลิศสะแมนแตนเลยบัดทีนี้หิมากินยำกุ้งสดน้ำกันโตบักใหญ่บักเอ็ดเลิศสะแมนแตนเลยผักเต็มถาดคือเก่าพี่น้องหิมาบัดทีนี้มาลุยน้ำกัน Come and join me everyone. อ่า what they call prawn prawn salad. You look at my vegetable, fresh vegetable, green vegetable. Come on, come on, come and join me everyone. โว้ยเลิศสะแมนแตนเลยหิมากินน้ำกันพี่น้องยำกุ้งสดอีสานเขียวพริกเต็มถาดคือเก่าจ้า Come and join me. Prawn salad, prawn salad. Come on, come on. มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาจอยกันจอยกัน ออกมาซอยออกมาซอยยำซีฟู้ด prawn salad with me <laughs> เลิศสะแมนแตนเลยเบยเชียร์โชคดีจ้ะพี่น้องซื้อขูซื้อคนโอ้ย not nothing in here yet, only I <laughs> เลิศสะแมนแตนเลย มีแต่ใต้น้ำแข็งยังดื่มไม่ได้นะคะ เปิดก่อนเปิดก่อนเปิด เปิดพระอบพบยายชมพูแสงจันเบาระเบิดเถิดเทิงเลิศสะแมนแตนเลย อยากกินลินเอา อยากเมาลินเองนะคะเบอ If you want, make yourself good one. เลิศสะแมนแตนเบาซา Very refreshing เบาเลิศสะแมนแตนเลย โอ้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 เบากินหมดนี่นี่เบาหวานถามหาเลย If I drink finish this one นะ <laughs> I have diabetic asking for me, <laughs> diabetic, you know what I mean? อ่ะ cheers again ก่อน Cheers โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสะใจ สะใจถึงใจเธอแล้วหรือยัง เอาผ่าไปสิล่ะเลิศแม่นแต่เลย ก่อนอื่น กินบักแตงก่อน <laughs> กินบักแตงก่อน อยู่บ้างไกลตัวใหญ่บ่ใหญ่เบ้ยบักพริก <laughs> Chili, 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 spicy นั่นแหละ chili เนี่ยอืมอืมครับ อืม ฝนตก อืม หนาว สิบห้าองศา อืม Raining today ออสเตรเลียเมลเบิร์นอืม โคอืม อืม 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 ไปไหนดิ มันเลิศอืมหวานจ้วย Big prawn is very sweet. อืม บ่ใหญ่แต่กุ้งเด้ ต้นผักก็ใหญ่อืม Very big coriander. So big. อืม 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 เผ็ด ของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกา อืม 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 เนื้อกุ้งมันหวานมันเด้งอืม อืม มันแซ่บ เผ็ด ตอดเขาตอดเขา อืม อืม พริก พริกหลายโพด อืม เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนี่ยพริกมันถูกไงได้ใช้หลาย อืม อืม แล้ว กุ้งหวาน หวานมากเลย โอ้เผ็ดอืม อืม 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 กินข้างๆอืม อืม อืม เลิศมันตาย อืม อืม อืมเผ็ด แซ่บอืม อืมข้อกับห้องลวกอืมอืม มีดไม่หมดเลยคน อืม เยอะ